ทุกคนก็ขุดยูทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าอะไรคืออัณฑะอักเสบ มา ทุกคนอาจยังไม่รู้เลยนะว่าอัณฑะอักเสบคืออะไร แล้วผมจะเอาภาพมาให้ดูเลยแป๊บนึง และนี่คือสิ่งที่เองเจอ อัณฑะอักเสบมันเกิดจากอะไรไม่รู้อยู่ดีๆทุกคนก็อาจจะรู้สึกปวดไข่ขึ้นมา และมันก็ทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าใจเกเรขึ้นมาไม่นาน มันเกิดจาก สิ่งของเหลวอะไรสักอย่างที่มันเข้าไปอยู่ทำให้เรารู้สึกเจ็บนะ ถ้าใครเผลอเอาไปสัมผัสมัน เช่นสัมผัสจูสัมผัส ไข่คุณเนี่ย รับรองมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึง ใช่นี่คือสิ่งที่คนอาจจะรู้สึกว่า อัณฑะอักเสบนั้นคือโรค ปวดไข่ชนิดหนึ่ง ที่มันโคตร เจ็บมาก <laughs> ใจแกก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ปวดอะไรขนาดนั้น แต่ที่จริงแล้วอ่ะ มันปวดมากมาก ใช่นี่คือตอนที่ผมรู้สึกเจ็บไข่ แล้วคุณรู้ไหมล่ะแล้วคุณเคยเป็นโรคนี้หรือเปล่าถ้าคุณไม่เคยเป็นผมจะจะกินคุณในตอนตีสาม ฮ่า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 บ๊ายบาย